สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บผม
สวัสดีครับ
ทิ้งฉันไว้ที่เดิม แล้วเธอก็ไปเริ่มใหม่ ไปหาที่เขาถูกใจขอให้มันเจอกันแล้วกัน หากเธอจะกรุณา เมตตากับคนอย่างฉัน รีบทิ้ง รีบทำได้ไหม ทิ้งฉันไว้ที่เดิม ให้มันเริ่มชีวิตใหม่ ชีวิตที่แสนง่ายได้ไม่ต้องมีใครเลยสักคน จะเมาให้ลืมโลกเลย จะนอนอยู่ข้างถนน ไม่สน ก็คนมันช้ำ อยากทำอะไรก็ทำ
ก็ฝากซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับ เพลงอยากทำอะไรก็ทำนะครับ เข้าไปชมไปฟังกันได้นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็จุกนะครับ ก็กด search หาได้เลยนะครับ อยากทำอะไรก็ทำนะฮะ เข้าไปฟังกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ